คือกัน
เออ
แต่ว่าเลขวิ่งเขาเจ้าก็เข้าอยู่
อืมครับผม
เลขวิ่ง
ล็อกเงินล้าน
ครับ
งวดที่แล้วก็
หมดก่อนที่ปู
งวดที่แล้วก็มี 49
ก่อนได้ ทั้งบนทั้งล่างเลยแมันบ่
ทั้งบนทั้งล่าง
อืม
49 59
ครับ
49 5 5 4
ไม่ ล็อกนี่สิว่าได้เปิดตำนานอีกแล้วบ่ปู
เปิดแล้วเปิด
โอ้
มาแตะโดดแล้วได้ตั้งปี66พุ่น
ว้าว
อันนี้หากินมาตลอด
โอ
พอ้อยู่พอกินก็ย้อนลอกอันนี้ล่ะ
<laughs>
พออยู่พอกินเจ้
เออ
ศาลาก็ได้เป็นหลังก็ย้อนอันนี้ล่ะ
เออ
นี่กำลังสิมันบ่ทันแล้ว
ล็อกคำ ล็อกคำเสียนแล้วล็อกกันล้านนี่นะบ่ปู
ล็อกคัน มีสองล็อกนี่ล่ะบางที่มันก็เข้าล็อก
อืม
ขามเสียนบาง
ครับผม
ต่อแล้วเพียงเด้อ
ที่ ก็ล็อกเงินล้าน
ปู่บุญมีครับผมเนาะ
บางที่ก็เข้าเบิดทุกล็อก
เออมานำกันเบิดเลย
มานำกันเบิดอุ่มลุ่มเลย
เออล็อกหนึ่งสามตัวล็อกหนึ่งสองตัวบ่ปู
มันเป็นจังซั่นเด้
อืมครับ เอาพื้นล็อกนี่ ข้างในมาเป็น
นะ มาเป็นชุดเลยแล้ว
ชุดมาเป็นสายเลยไปเลย
ชุด มาเป็นชุดใหญ่เลยแล้วบ่แม่นชุดน้อยเด้
ครับผม อืม มาเป็นชุดมาเป็นสายเลยครับ FC ครับผม
บ่แม่นเลขฝันเด้อเลขจับคิดว่ามันสิออก
ครับโอ้เลขจับขึ้นว่าที่ปู
คิดว่า มันสิแม่นตัวนี้บ่น้อ
โอ้ โอ
เอาจนคิ้วจอดกันล่องก้องพุ่นแล้ว
้ เออ ลงไปแล้วแล้วก็มาขึ้นเดียวปูบัดนี้
ทำ คิด มาฝันเกี่ยวประกอบอีกนำพุ่นล่ะ
เออครับผมฝันยังปูงวดนี่
เมื่อบ่ทันฝันเด้
โอ้งวดที่แล้วก็บ่ฝันมาคือฝันอยู่งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วก็ ฝันอยู่แต่ว่ามั
เออ
นฝัน
โอ้
มันตีบ่เป็นไว้ล่ะ
โอ้
ตีบ่เป็น
โอ้ยปูกับบ่เราความฝันให้ฟังเนาะ
งวดที่แล้วก็ฝันอยู่ฝัน
อืม
ว่าได้บ้าง แม่นบ่เข้าก็ปล่อยคือกัน
เออ
แต่ว่าเลขวิ่งเขาเจ้าก็เข้าอยู่
อืมครับผมอืม
ล็อกเงินล้าน
เลขวิ่ง
ครับ
ถ้าผู้ใด มักก็จับไปใส่ตัวมักๆก็ได้
เออ
ครับผม
เลขสองตัวนี่
อืม
เลขสองตัวกับเลขสามตัวนี่ล่ะ
ครับจับใส่กันเอามันบ่ปู
จับใส่กันเอามันหังสิถูกดอก
อืม เออ จับไปจับมาวะที่
หันจับ ไปจับมาจับมาจับไปมันก็หังสิถูกดอก
เออเออเออ
มันสิเข้าเป้าอยู่
เผลอ ถือสามตัวแล้วบ่ปู
ถูกสามตัวไปแล้ว
อืม
ล็อกเงินล้านก็มีวิ่งนี่
วิ่ง
3กับ4
วิ่งครับพี่ครับผม
งวดก่อนมี4กับ5มันก็มา5
สามกับสี่ ครับ
ถ้าจับคู่ก็หลัก3ก็มี39
จับคู่ 39
30
30
แล้วก็หลักสี่ก็มี49 40
49 40
จับ3ตัวให้ก็390
390
แล้วก็409
409
เดี๋ยวนี่มีซ้ำนี่ละ
โอ้
เดี๋ยววงกลมไปตัวใดละ39นี่ละเอา39เนาะ
อ๋อตรงกันเนาะ
เอาตัวเอามันตรงกันไว้สักคนเนาะ
โอ้
เอา 39
ล็อกสองล็อกตรงกันอยู่ดิ
อ๋อ
เอาวงกลมไว้39
โอ้ยสามตัวนี่ให้เดาๆก็สิมัน390นี่บ่ปู
3 ตัว 390 นั่นล่ะ
โอ้ เอา
อันซุมนั้นปล่อยไว้มันออก
ครับผม
อ่า
โอ้ปล่อยมันออก ล็อกไว้นี่บ่ให้มันออกบ่ปู
ล็อกไว้การลังเทียมันก็โปะเห็นไหม
เออ เออ
การลังเทียมันก็บ่ถูก
เออ
<laughs> คิดว่าเลข
คางเทียกับโป๊ะสามตัวเลย
เป็นล็อกเนาะปูเนาะเป็น
มันเป็นล็อก
อืม
สูตรเป็นอะไรนั่นเนาะ
มันเป็นสูตรเอาคำนวณว่ามันสิออกซื่อๆ
แต่ ว่าก็เข้ามาตลอดละพี่น้อง
เข้ามาตลอด
ครับ อืม
บ่ได้ว่ามันบ่ถูกเด้อมันก็ถูกมาตลอด
อืม
มันถูกมาตลอดก็บ่ได้คุยว่าเก่งบ่ดังไปจังซั่นดอก
อืม เออมันถึงถือกับปูเนาะ
มันนั่งถูก
เอ
อืม
มันบ่เป็นแต่ถูกดอกมันนั่งถูก
อ
อืม
ครับผม
จักสิว่าจังได
จักสิว่าจังไดมันนั่งเข้าของมันเอง
เออ เออครับผม
อืม
เฮาคิดว่าตัวนี้มันก็ถูกตัวนี้
เออ
ครับผม
คือจังงวดที่แล้วก็มี มันก็มี36 มันบ่ละ
ครับ
อื
63 มันก็
ครับ
ม
เข้า
ครับ
มันก็ไปดันไปท่วมกับเลขเขาเจ้าอีกหลายสำนัก
อ่า
อืม
อยู่
มันกัน
มันก็เลยเป็นเลขจ่ายเครื่องหนึ่งเนาะ
ตรงกันก็ติ
เออครับผม
อืม
ซุ
เออเฮาก็บ่ฮู้แล้วปูมันสิไปท่วมของไผเพราะว่าของเฮาเฮ็ดออกมาจังซี่
มหนึ่ง มันก็บ่ฮู้
เงินล้านเลยพี่
เนาะปูเนาะ
เฮาก็บ่ฮู้จัก
น้องเด้อ
อืม
แล้วว่ามันสิไปท่วมของกัน
ล็อกเงินล้านปู่บุญมีครับผมเนาะ
เออ มันก็มีสิทธิ์ตรงกันได้เบิดเนาะปู
มันก็มีสิทธิ์ตรงกันได้ผู้ใดคิวกับผู้นั้นแหละตรงกันเนาะ
ครับผมอืม
มันบ่แม่นบังเอิญได้ไปเอาเลขเขาเจ้ามา
อืม อืมครับ
ตรงกันเด้มัน
เอามันมีสิทธิ์ตรงกันได้ปูมันเลขตัวเดียวกันหมดเนาะในประเทศไทย
คิวไผคิวมันเนาะ มันก็คิวไผคิวมันโอ้ยเจ้าเอาเลขข่อยมาไปลงบ่แม่นเด้อ
ครับอืม อืมอืมครับผม
อันนี้เป็นล็อกขามเขียนปู่บ่ทันได้ฝันดอก
อืม
บ่ทันได้ฝัน แต่ว่าคันสิจับเอาฝันงวดที่แล้วก็ มื้อสุดท้ายก็ฝันอยู่ฝันว่า หนูกับตุนมาติดกับ
อืม
หนูซิ่งตัวหนึ่งกับตุนใหญ่ตัวหนึ่ง
อืม
ตาสิตีว่าจังไดเด้อ
โอ้
ติดกับปูใส่กับไว้มันบ่ให้มันมากัดหมอนกัดหยัง
โอ้
มันก็ถืออยู่หนู
ล็อกเงินล้านครับผม
ครับอืม ห่วย
แต่ว่ามันเป็นตุน
ส่งมันครับ
อืมมันสิเป็นหยังกับประเภทกับหนูแหล้วปูเนาะ
ประเภทหนูคือเก่าล่ะแต่ว่าก็
อืม
จอพี่น้องเนาะ
ที่
ตอง
ล็อกเงินล้าน
ตั้งงวดที่แล้ว
ครับ
บางทีมันก็สิมา ออกงวดนี้ก็บ่จัก
อืม ผู้ใด มักก็ตามไว้เนาะปู่
บ่ได้มักก็ตาม
ครับผม
บ่มักก็ผ่านเบิ่งไปก็มันออกมาอย่าฮ้องนำคนเด้อ
เออ เห็นบ่บางหันอย่าว่าหอบเฟื่องน้ำกลนไรนี่ผู้ใดหอบเฟื่องน้ำกลนนี่บ่ได้เลยเห็นบ่
เออ เออบ่ได้
อืม ครับ FC ครับผม
ต้อง ลงทุนก็ลงไว้จักหน่อยอย่าไปว่าลงหลาย งวดนี้คัน ไปหาลอตเตอรี่แหน่
อืม
ซื้อ บนดินใต้ดินแหน่เขาเจ้ามีขายทั่วไปอยู่ดอกทุกบ้าน
ครับ ครับผม
บ่ได้ว่า
อืม
เขาเจ้ามีทุกบ้าน ตำรวจบ่จับสิจับแต่ว่าเขาเจ้าบ่จับ
อืม
แต่เขาเจ้าบ่ฮู้ซ่า
ครับผม
มันเห็นเขาเจ้าก็จับนะ
ความฝันเนาะเป็นความสุขเนาะปูเนาะความสุขของ
เป็นความสุขเป็นความหวังของ
เป็นความ
คนยากจนมัน
ครับเป็นความหวังความเชื่อส่วนบุคคล
ความหวัง แต่ว่าเขาเจ้าก็ซื้อไว้แล้วเขาเจ้าก็บ่ได้ไปอยู่ซื่อๆเด้บ่ได้ถาไปรับจ้างซะก่อน
อ่า
เออ
คือเก่า
อืม
ซื้อไว้แล้วก็ได้ไปรับจ้าง
เพื่อความสุขเพื่อความเพลิดเพลินเนาะปู่เนาะ
อ่า
ไว้แต่รุ่นเพื่อให้มันกระตุ้นหัวใจในยักน้อย
เพิ่นก็เรียกว่า
อ่า
มันได้สิมีพลัง
ต้นไม้ใหญ่งำหน้าเพิ่นว่า
เออ อืม
ผู้นำบ่พัฒนางำบ้านเพิ่นว่า
เออแม่นจังซั่นบ่ปู่
เออ
คือข้ามไปปู่
เออ
อ่าเอา
ผู้นำบ่พัฒนาก็งำบ้านตัวเนาะ
โอ
เออ
เออ
อ๋อ
้
เออ ครูกับภารโรงขี้คร้านงำโรงเรียนไปซั่นตัว
เออ
พระบ่สูตรบ่เฮียนงำวัดอีกล่ะบาด
อ๋อ เออเอามีทางออกจนได้เนาะครับ
บ่แม่นอันนั้นเด้
เออเออ
งำตะกร้าคือเก่านั่นล่ะ
เออเหนือมตะกร้าก็โดนปู
เออ
สรุปแล้วลำงำหน้ากับลำตะกร้าบ่ปู
งำหน้ากับงำตะกร้านั่นล่ะ
เอาเอารั่วหัวมวลเนาะครับเนาะ
เป็นจั่งซั้น
FC ครับผมมาหาปูนี่เดี๋ยวหัวพร้อมหมดนี้เดี๋ยวนี้อืม
เอาสำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ลงไปเท่านี้แล้วเนาะ
ครับผม
ครับผม
มีสองล็อก
อืมครับ
เอาล็อกขามเขียนกับล็อกเงินล้านไป
อ่า
อันเน้นๆไว้ให้คู่หนึ่งซะก่อน
ครับผม
ครับ
สองตัวกับคู่หนึ่งสามตัวกับคู่หนึ่ง
อืม มันคือบ่เห็นน้ำกันละปู
เฮ็ดให้มันเห็นนำกันเด้เขาเจ้าจังสิเห็น
<laughs>
เฮาคือสิเฮ็ดบ่เห็นนำกันเฮาแต่เห็นแต่เฮาอยู่นี่แต่แล้ว
เออ ยังว่ากับเมืองกันนะมันคือ
FC เพิ่นก็บ่เห็นตอนแล้ว
บ่เห็นน้ำกันซั่นดอกค่าหยังซั่นดอก
สำหรับ คลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ล่ะอายุวรรณะสุขะพลัง
โอ้
อยู่ดีมีแห้งโชคๆหมานๆเฮงๆ ปังๆสำบายดีเบิดเปลือเจริญพร
อืม สาธุสาธุเอาแคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับผม สำหรับแนวทางของปู่บุญมีล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะ ทุกตัวล้านเปอร์เซ็นต์ครับ FC ครับผม สุขมันนำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม
จะล่างเบิดแล้ว บ่ลงหน่อยดอก ลง